สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับกระผมเอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยครับ สำหรับในคลิปนี้ มาฟังการขอพร ในกรณีที่ มีการบวงสรวง นะไม่ว่าจะเป็นงานใดก็แล้วแต่ เมื่อมีการบวงสรวงแล้ว เราก็จะมีการขอพร ในสมัยโบราณนั้น การขอพรนะในเวลามีการบวงสรวง จะมีการขอพรไว้ทั้งหมดอยู่เก้าข้อด้วยกัน ก็มาฟังดูนะครับว่าเก้าข้อนั้น มีอะไรบ้าง มาฟังตัวอย่างกันนะครับ เครื่องพลีกรรมทั้งปวงนี้ เมื่อท่านผู้มีคุณ รับเครื่องสังเวยแล้ว ปวงข้าพเจ้าขอน้อม ขอพระพรมงคลตามยุคบทแบบโบราณมีนานมา ข้อที่หนึ่ง ขอจงอย่าตายด้วยคมศาสตรา อาวุธยาพิษ กลลวงของคนที่มุ่งร้ายหมายทำลายล้าง ข้อที่สอง ขอจงอย่ามีปัญหาเข้ามาทำลายชีวิตให้ติดขัด ประกอบการค้าพาณิชย์ จงเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ ข้อที่สาม รับราชการ ยศตำแหน่งจงเจริญก้าวหน้าอย่าหยุดยั้ง ข้อที่สี่ มีเมตตา มหาเสน่ห์มหานิยม มหาโชคมหาลาภและแคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง ข้อที่ห้า เทวาอารักษ์ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน คุ้มครองรักษาตลอดกาล ข้อที่หก มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจ บารมีแผ่ไพศาลบริวารเคารพ หมู่ชนจงยำเกรง ชื่อเสียงจงกระจรกระจายทุกแดนดิน ข้อที่เจ็ด ขอจงมีปัญญา นำพาตนเองและลูกหลานปวงชนผู้มีทุกข์ ขอให้ผ่านพ้นทุกข์และปัญหาทั้งปวง ข้อที่แปด หากจะกระทำการใดในวันข้างหน้า ด้วยอำนาจแห่งบุญเก่ายังไม่ถึงที่ ขอเทพไทยเทวาสุราฤทธิ์จงเสด็จมา บันดาลอนุโมทนาให้การของข้านั้น จงสำเร็จทุกประการ ข้อที่เก้า เมื่อข้าดับจิตให้ถึงพระนิพพาน หากบุญวาสนาไม่เอื้อผล ขอให้จุติบนสวงสวรรค์พิมาน ถ้าจะเกิดยังโลกมนุษย์ ขอให้เกิดในสกุลสูง อุดมด้วยลาภยศบารมี รูปสมบัติทรัพย์สมบัติให้บันดาลเป็นไปในเบื้องหน้า บัดนี้เถิด